สวัสดีครับผมท่านผู้ฟังผู้ชมครับที่ชมในช่องอ่านะครับผมตักศิลาหรือโหราพารวยนะครับผมหรือตาม Facebook ต่างๆที่แชร์เข้าไปนะครับก็ท่านท่านใดเห็นก็ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์ต่างๆแล้วก็ช่วยบอกต่อๆกันนะครับผมทางสถาบันเราก็จะมีหลากหลายศาสตร์หลากหลายแขนงให้ท่านได้เลือกได้เรียนรู้วิชาต่างๆอันนี้เช่น ก็จะเป็น โหราศาสตร์ไทย เบื้องต้นทั้งเบื้องต้นทั้งขั้นสูงแล้วก็ การวางการวางล่งวางเลิกต่างๆนะครับผมมีงานแล้วก็มีศาสตร์วิธีกรรม ทั้งทั้งเบื้องต้นและชั้นสูง นะครับผมแล้วก็มีตระกูลไพ่กับผมกับผมเนี่ยอยู่ในศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานนะครับมีหลากหลายอันนี้คร่าวๆนะครับผมมีอีกหลาก อีกหลากหลายวิชานะครับท่านใดที่อยากจะสนใจก็ ติดต่อสอบถามหรือโทรโทรมาก่อนว่าช่วงนี้ เปิดคอร์สวิชาอะไรบ้างนะครับผมก็ได้มาพูดคุยกันว่าเรียนยังไงเป็นยังไงนะครับ ช่วงเวลาไหนระยะสั้นระยะยาวยังไงเดือน ค่าเรียนเท่าไหร่ ต่อเดือนอะไรอย่างนี้นะครับผม นะครับผมเวลาเท่าไหร่นะครับผม มาเข้าเรื่องใน กันในศาสตร์ราหูพารวยศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแล้วก็แปรเปลี่ยนเป็นคาบกับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปด นะครับแล้ววันอื่นคนถามว่าวันอื่นวันจันทร์วันอังคารก็จะมีหลากหลายอาจารย์นะครับ หลากหลายแอดมินที่ในการวางวางวางเลขนะครับก็เข้าไปชมได้นะครับมีทุกวันแต่จะเราจะสลับกัน สลับอาจารย์กันให้ท่านได้รู้สึกว่ามีโมเมนต์มี มีเรื่องอะไร ให้ท่านได้รู้สึกว่าเออมีตื่นเต้นหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าซ้ำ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 เดิมๆนะครับมาเข้าเรื่องกันนะครับผม ดวงดาวดวงแรกที่โคจรเข้ามานะครับผมก็คือดาวเสาร์นะครับผม ดาวเสาร์ก็คือเลขเจ็ดนะครับนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวมฤตยูเลขศูนย์นะครับผม นะครับผม สองดวงดาวดวงนี้ถ้าใครมีเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนบ้านทะเบียนรถจะค่อนข้างเสีย จะเป็นเราให้ระวังเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับกระดูกต่างๆนานานะครับผมอีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวพฤหัสบดี เป็นดวงดาวที่ดีที่สุดในบรรดาดวงดาวทั้งหมดและแกร่งและแข็งที่สุดตามต่อควบคู่กันมาดาวพุธก็คือเลขสี่นะครับผม นะครับผมเนี่ยจับสองตัวสามตัวจุดแต่ท่านละถนัด สี่ตัวนี้ดวงดาวสี่ตัวนี้เอาไปใช้ได้ทั้งวันนะครับผมเอาไปใช้ได้ทั้งวันนะครับผม นะครับผมแล้วก็ท่านใดที่จะติดต่อสอบถามที่จะเรียนด้านนี้ก็ได้นะครับมีมีเปิดสอนให้ท่านได้อันนี้ย้ำไม่ใช่ใช้สูตรแต่เป็นศาสตร์นะครับผมศาสตร์ มีที่มาที่ไปมีสาเหตุเอามาจากไหนไม่ใช่อยู่ดีก็มามั่วมาเขียนลงไปนะครับผม วันนี้ผมก็อาจารย์กิติภูมิตักศิลาก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่ชมใน ช่องนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขเฮงๆปังๆกันทุกคนสวัสดีครับผม